นี่เขาเจ้าปลูกมันสำปะหลังหลาย นี่ใส่เครื่องตัดบ่นี่ใส่แบบนี้แล้วเอาไปเสียบลงดินแม่นวะ สมัยตะกี้เรามีโตซับเอา สองงาน อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติครับบ่มีน้ำหยด ตีเส้นเพื่อมันตรงเนาะไม่ได้ใช้สายน้ำหยด อยู่แปลงศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักกันต้องเสียบไปถือได้เนาะ เสียบบ่ถือนี่หัวยอดทิ่มดินเลยเนาะ
บ่เกิดครับ
บ่เกิดตายพร้อม
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิมนายนี้ แนวอยู่แนวอยากอากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่งอาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดี ให้พี่น้องเบิ่ง
พ่อ พี่น้องเขาปลูก มันสำปะหลังอันนี้พันธุ์หยังนี่
บ่รู้
เอ้า <laughs> ปลูกได้บ่ฮู้ บ่แม่น89บ่
89แล้วส่วนมากเลยนี่
เออปลูก89ครับ เออมันปลูกมันพอดี อันนี้ หลายปานใดนี่งานหนึ่ง สองงานได้บ่นี่ สองงาน ปลูกมันสำปะหลังครับ ผู้ใดอยากได้ใบด่างมานี่เด้อครับบ่อึด นี่ตัด นี่ใส่เครื่องตัดบ่นี่ นั่น นี่ครับพี่น้อง พ่อพระเจ้าปลูกมันพอดีใส่เครื่องตัดเอาเด้อซุมื้อนั้นตะกี้นี่มีดโต้แล้วซับอ่อน หาบขุดพร้อมนะ นี่ครับ นี่ แถวนี้เขาเจ้าปลูกมันสำปะหลังหลาย แต่ว่าก็ปลูกเกษตรหลายเลยเดี๋ยวนี้ นี่การปลูกมันสำปะหลังจะเป็นจังซี่ครับพี่น้อง อันนี้ใส่น้ำหยดบ่นี่ เพิ่นสิวางน้ำหยด บ่ใส่เลยติ อันนี้คือบ่ใส่น้ำหยดนะครับไปเอาฝนธรรมชาติ ไปเสียบจังซี่ครับ เสียบลง นี่คือการปลูกมันสำปะหลังครับ ตามันต้องขึ้นมาทีนะนี่ ถ้าเอาตาคว่ำลงนี่ไม่ได้นะครับผิด แล้วหรือบ่เนี่ย เอาอันไปปลายบ่เอาบ่
บ่ครับมันอ่อน
มันอ่อน
ครับ
ใส่แบบนี้แล้วเอาไปเสียบลงดินแม่นวะ
ครับ
นี่ครับคือปลูกมันสำปะหลังอันนี้บ่ใส่น้ำหยดใส่ธรรมดา สมือนี่สะดวกสบาย สมัยตะกี้เรามีโต๊ะซับเอา ยัดเข้าไปแล้วก็จะเอาไปปลูกแม่นวะ อันนี้แหละครับ คนฟันมันของแท้ มันสำปะหลัง ไปพี่น้องไปเสียบเบิ่งมานี่เคยเสียบแล้วมันบ่นี่แหละเสียบมันของแท้ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติครับบ่มีน้ำหยด พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเขาเจ้าปลูกมันครับ โอ้ จักน้อยก็แล้วตัวเนี่ย โอ้นี่มีการตีเส้นนะที่ ตีเส้นเพื่อให้มันตรงเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้อยู่แปลงศูนย์เรียนรู้ อยู่แปลงศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักกันต้องเสียบไปถือได้เนาะ
ครับ
เสียบบ่ถือนี่หัวยอดทิ่มดินนี่เนาะ
บ่เกิดครับ
บ่เกิดตายพร้อม สังเกตเบิ่ง นอมันก็ได้ครับยอดมันแทงขึ้นมาถึงๆเนาะ นี่ครับเสียบง่ายระยะห่างเท่าไหร่นี่คือบดแล้วแต่กะเอา
ประมาณ80
80 เซน ระยะห่างของแถว80ระยะห่างของการเสียบลำต้นล่ะ
กะเอาเนี่ยครับ
โอ้80 80หรอวะนี่80 60นี่ละ ง่ายเส้นครับนี่ ง่ายเส้น นี่คือการปลูกมันสำปะหลัง อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติครับไม่ได้ใช้สายน้ำหยด นี่ เส้นตรงดิ้งเลยครับพี่น้อง เสียบไม้เลย เสียบไม้ปักไว้ นี่ลำมันครับ เอามาลงเรียบร้อย พร้อมที่จะตัด แบบเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็จะเอาไปปลูกนี่ครับนี่ ครับ อันนี้เป็น ใกล้โรงงานครับอันนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาครับศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตร อันนี้ต้องบอกพี่น้องเขาก่อนว่า พื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ครับโรงงานครับรับซื้อมันสำปะหลังเพราะนั้นในโซนนี้มันจะเป็นแหล่งปลูกมันสำปะหลังที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ ในเขตอำเภอเสริงสางนี่ มองนี่ครับโรงงานตั้งอยู่ในตำบลกุดโบดอำเภอเสริงสางครับ ที่บ่าวผือพาพี่น้องเบิ่งนี่อ้าวแล้วเราบ่เนี่ย ย้ายเสา ปลูกปักแล้วก็สิย้ายครับสองฝั่ง เบิดแล้ว เดี๋ยวบ่าวผือสิพาไปเบิ่งแปลงพูนแปลงพูนเพิ่นกำลัง วางสายน้ำหยด เพิ่นสิปลูกข้าวโพดครับ ก่อนหน้านี้แปลงนี้ทั้งสองแปลงนี่ปลูกมันสำปะหลังครับ โดยสายน้ำหยด แต่ว่าวันนี้เพิ่นแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งนี้ปลูกมันครับโดยระบบธรรมชาติไม่ใช้น้ำหยดแต่ฝั่งพุ่นเพิ่นสิเปลี่ยนปลูกข้าวโพดครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เพิ่นกำลังวางท่อสายน้ำหยดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับบ่าวผือครับพี่น้องครับ
แปลงเก่า
อืม